สวัสดีค่ะ โอ้ยอยากรีบลงมามากเลยเมื่อกี้ ไม่เห็น โอนเริ่มตั้งแต่
มีไซส์ท่านด้วย
ได้
ตัวนี้เป็นแนวของผู้ชายแต่ว่ามีไซส์ ลองเลยค่ะ แล้วก็
สวัสดีค่ะ
มีแนว
เรามีตุ๊กตาให้หลานสองคน
อ๋อใช่ค่ะ โอ้ลืม ท่านค่ะ ก็เป็นที่จริงท่านผู้ว่าจะมา ท่านผู้ว่าจะมามอบ
เชิญค่ะ
ว่าแนวพุทธโลกเนี่ยเราใช้สินค้าอะไรเป็น ก็คือ
ทองโบราณใช่ค่ะ
เนี่ยเป็นแนวอนุรักษ์โลกนะคะก็
เป็นเสื้อผู้ชายอ่ะแต่มันน่ารัก
มีของผู้หญิงด้วย
อุ้ยอ๋อรองเท้าโอ้ยสวย
ลอง ขอยืม
ใจเย็นครับยังไม่ได้ครับ รอท่านใส่ก่อนครับ
เยอะแต่ท่านไป
รอท่านใส่
ที่ไหนนะคะท่านไป
เอวค่ะ ได้ไหม
สวยมากเลยค่ะ
ผ้าไทยใส่ให้สนุกค่ะนี่โครงการผ้าไทยใส่
ชอบค่ะสนุกตลอด
ขอบคุณค่ะ ถือไว้ค่ะ
นายกครับตรงนี้หนะครับ ตรงนี้ครับท่านครับขออีกทีครับนายกครับ
ขอประทานโทษค่ะ
เอาถอยนะครับ เชิญถอยนะครับ
เชียร์อะไรนี้อีก
นายกครับด้านหลังนะครับ
นี่สวยมากเลย
ในปาร์ตี้ก็ใส่แบบนี้ได้ อันนี้เขายังไม่ได้ค่ะบาติก
ไม่เป็นไร
ของสโล
ใส่
กำลังเริ่มต้น ใช่ ไม่ต้องแบบนี้
ครับตรงนี้ครับนายกครับ
ได้ไหม
อันนี้น่ารักเลยค่ะ
นายกครับ
ได้
ก็ ดีอันนี้ติดได้ ถ้ามันแบบ ติดไม่ถึงนี่จะแบบ วันนั้นที่มีที่งานโขนไม่ซื้อไม่ได้มา เป็นน่ารักน่ารัก
ใช่บอกแล้ว อันนี้เป็นโอปอ
น่ารักอ่ะ หรอ ไม่ตามดู อันนี้เท่าไหร่อันนี้กี่
พี่บอล
พี่บอล พี่บอลยัง
ไม่ลายแมงกัมบี้
แมงกัมบี้เป็นลายที่
ก็คือลายแมงปอลายผีเสื้อแต่ว่าถ้าใครสังเกตจะเห็น
นายกครับ กล้องนี้นะครับ
Miss Universe ใส่นะคะ ของแบรนด์ผ้าแบรนด์สิริวัณวรี
ได้ป่ะทุกคนได้นะ นายกครับกล้องนี้ด้วยครับท่านนายกครับ
ตามมิสยูนิเวิร์ส
เชิญชวนหน่อยท่านนายกเชิญ
นี่ค่ะผ้าไทยจริงๆสวยมากแล้วก็
ได้ป่ะ
เราเลือกสีที่เราชอบลายที่เราชอบนะแล้วก็ผ้าไทยใส่สนุกจริงๆแล้วก็ถ่ายไปทำเป็นแบบวัยรุ่นก็ได้หรือว่าจะเป็นสูทเรียบร้อย
โอเคนะ ขอบคุณครับท่านนายกครับขอบคุณครับ
ทำงานก็ได้นะคะ เพื่อที่จะได้ช่วยกันใส่ถ้าทุกๆองค์กรช่วยกันใส่อย่างเงี้ยต่างประเทศก็เห็นเยอะใช่ไหมคะก็จะมีทั้งบริษัทเล็กบริษัทใหญ่อย่างเงี้ยใส่ผ้าไทยก็สวยดีแล้วก็เป็นแฟชั่นที่อยู่ได้นานด้วยนะ
ครับขอบคุณครับ
สวยยิ้มหน่อยเนาะ วันนี้เสื้อนี่น่ารัก สายตาไม่ดูนักข่าวแล้วเนี่ย
ถ้าใครสนใจเชิญช็อปต่อที่งาน Silk Festival
โอเคใช่ใครสนใจช็อปต่อที่งาน Silk Festival วันที่
วันที่ 28 ธันวาถึง 2 เอ้ย
28 ธันวา
28 พฤศจิกาถึง 2 ธันวาค่ะ
ที่ไหนคะเมืองทองนะคะ
ที่เมืองทองธานีค่ะ
28 พฤศจิกาถึง 2 ธันวา เชิญช็อปต่ออันนี้อะไรนะคะ เอานี้เลยเพราะไม่มี
ครับได้เลยขอกล้องไหนก่อนเลย ท่านนายกครับตรงนี้ด้วยนะครับ
อันไหนนะมองไม่เห็นโอเค เราเหรอแอบเห็น